สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะในจีจี้จังสวยเลือกได้นะคะวันนี้เราจะมาเล่นสเก็ตบอร์ดให้ดูกันนะคะซึ่งอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะแต่งครบเซตค่ะหมวกรองเท้าสเก็ตบอร์ดพร้อมวันนี้จะมาเล่นให้ดูนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสเก็ตบอร์ดภาค 2 นะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นในท่าคลาสสิกก่อนนะคะอย่างแรกอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะคือการเก็บสเก็ตบอร์ดง่ายๆค่ะ อย่างนี้นะคะ <laughs> เลื่อนอะ โอเคค่ะแล้วเราก็มีท่าอีกหนึ่งท่านะคะก็คือการตีโค้งนะคะแล้วก็ถ้ากล้องไม่นิ่งนี้ต้องขออภัยค่ะ โอเค ก็คือท่าเลี้ยวนะคะอย่างแรกเราต้องขาขวาไปไว้ข้างหลังนะคะเราทำอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ยไม่ไป <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยทำท่าเมื่อกี้ค้างไว้ดิ
ก็อาจจะได้ยินเสียงแม่เราพูดนะคะ แม่เราเป็นคนแบบพูดเป็นคนถ่ายนะคะนี่นะคะ อุ๊ยตาย บางทีมันอาจจะไปบางทีมันอาจจะไม่ไปนะคะ นี่นะคะก็วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน นะคะ ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย มอไซค์มาค่ะ มอไซค์มา
อ่ะ นี่